สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำ หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับผู้ไม่กลัวผีครับ คลิปนี้จะขอคุยถึงหนังเรื่อง One Cut of the Dead หรือ One Cut Zombie งับงับ ชื่อภาษาญี่ปุ่นว่า Kamera wo Tomerunai หมายความว่า Don't stop shooting หรือถ่ายต่อไปอย่าหยุดนะครับ ก็ภาษาอังกฤษ One Cut of the Dead นะ แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นมันแปลเป็นอีกอย่างหนึ่ง เรื่องนี้พี่โอทำคลิปขึ้นก่อนที่จะมีการฉายรอบใหม่ในยุคโควิดนะครับ หนังเรื่องนี้เคยฉายมาแล้วเมื่อ สอง ปีที่แล้ว และในขณะนั้น คนที่ได้ดูก็จะมีเพียงเฉพาะกลุ่ม เฉพาะกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่เป็นนักทำภาพยนตร์หรือคนในวงการเท่านั้น ส่วนคนดูทั่วๆไปเห็นโปสเตอร์แล้วมันมันไม่น่าสนใจ มันไม่น่าดึงดูด แล้วพออ่านรีวิวมากเข้ามากเข้าก็ปรากฏว่าหนังก็ออกไปแล้ว ตามไม่ทันนะครับ ตอนนี้บางคนก็อาจจะได้ดูเพิ่มเติมจากการที่มี ดี วี ดี ขาย และเป็นโอกาสดีที่ วันนี้ยุค โรงหนังในยุคโควิด เอาเรื่องนี้กลับมาฉายใหม่ พร้อมๆกับหนังเก่าๆอีกจำนวนมากดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ และพี่โอก็เลยตั้งใจว่าจะให้ทุกคนที่เคยพลาดไปในครั้งที่แล้วได้กลับมาดูในครั้งนี้กันทุกคน ก็จึงต้องขอทำคลิปมา โดยที่จำเป็นจะต้องสปอยด้วย ว่า หนังมันมีลักษณะเป็นอย่างไร เพราะในรอบที่พี่โอดูน่ะมีคนที่หลงเข้ามาดู โดยที่ไม่รู้ว่าเรื่องเป็นยังไงดูแรกๆก็งง งงไปงงมาผ่านไปครึ่งชั่วโมงยังงงอยู่เดินออกจากโรงไปเลย เขาไม่รู้ว่าความสนุกมันไม่ได้อยู่ที่ครึ่งแรก ความสนุกมันอยู่ที่ครึ่งหลังครับ พี่โอจะเริ่มสปอยเลยนะครับ ถ้าไม่อยากฟังก็ ปิดได้เลย คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ ซ้อนหนังสองชั้น คือ เรื่องทั้งเรื่อง เป็นเบื้องหลังของการถ่ายทำภาพยนตร์ และในการถ่ายทำภาพยนตร์ นั้น ก็จะมีการถ่ายทำภาพยนตร์ในเรื่องในเรื่องเนี้ยเรื่องเล็กๆ เป็นการถ่ายหนังซอมบี้ และขยับออกมา ซอมบี้นี้ กองถ่ายซอมบี้นี้เจอกับซอมบี้ตัวจริง เรื่องมันก็จะอลเวงอยู่ในเรื่องเล็กๆนี้นะครับ และเหตุการณ์ในนี้มันเกิดขึ้นใน สามสิบเจ็ด นาที และและมีข้อบังคับ อ่ามา มาหนังเรื่องใหญ่ของหนังและ ข้อบังคับว่า จะต้อง เป็นการถ่ายทำ ภายในคัดเดียว และคัทเดียวนี้กินเวลาทั้งหมด สามสิบเจ็ด นาทีครับ และเรื่องนี้ก็ทำได้จริงๆ สามสิบเจ็ด นาทีที่เห็นบนจอภาพยนตร์ น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ สมาชิกและผู้ชมจะเห็นบนจอภาพยนตร์นี้นะครับ สามสิบเจ็ด นาทีแรกคือหนังซอมบี้จริงๆ ที่ถ่ายทำด้วย one cut คัทเดียวเท่านั้น และพี่โอเชื่อว่าไอ้ one cut นี่แหละมันเป็นต้นแบบของหนังเรื่อง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หรือ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ที่แซมเมนเดสเอาไปทำเป็นหนังสงครามในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นนะครับ ก็ แต่เรื่องนั้นยัง ยังพี่โอว่ายังไงอ่ะ มันมันก็เป็นของก๊อปปี้ของเลียนแบบของมาทีหลังอ่ะ มันทั้งเรื่องก็ไม่ใช่ว่าจะคัดเดียว ทั้งเรื่องยังมีการแปะอย่างน้อยก็สามคัดนะครับ แต่เรื่องนี้เขาเจาะจงว่านี่คือคัดเดียวเท่านั้น และคัดเนี้ยเอามาฉายมันก็สนุกมันก็เป็นหนังซอมบี้ คือถ้าอยากดูหนังซอมบี้นะครับ เรื่องนี้เป็นหนังซอมบี้ ทั้งหมดเนี่ยเป็นหนังออกแนว comedy horror ในส่วนของ horror ในส่วนของความน่ากลัว ที่ตัวละครต่างๆจะเจอกับซอมบี้ กองถ่าย กองถ่ายหนังซอมบี้เจอกับซอมบี้จริงเนี่ยอยู่ใน สามสิบเจ็ด นาทีแรก และเมื่อผ่านไปแล้ว เราอาจจะเห็นว่ามันงงๆนะ สามสิบเจ็ด นาทีแรก มันงงๆ มันไม่ประติดประต่อ แต่นั่นก็เป็นเพราะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะมันเป็นหนังทุนต่ำ เป็นหนังที่ มีข้อความระบุจากคนว่าจ้างว่าจะต้องทำให้ได้ภายในเทคเดียว เพราะฉะนั้นจะผิดจะพลาด จะสะดุด จะมีอะไรที่มันผิดแปลกจากบทที่เคยซ้อม มันก็จะต้องถ่ายต่อไป Don't stop shooting คาเมราโว โทมิรุไนนะครับ ต้องถ่ายต่อไปอย่าหยุด มันก็เลยออกมาเป็นภาพที่เห็น และเรื่องที่ต่อจาก สามสิบเจ็ด นาทีนี้ก็คือเบื้องหลังของการถ่ายทำ คัดนี้ คัดนี้ ในหนังเรื่องนี้นะครับ เป็น คัด เดียวจริงๆ เขาใช้เวลาทั้งหมด สอง วัน เพื่อถ่ายคัดเนี้ย เขาทำทั้งหมด เขาถ่ายทั้งหมด หก คัด แล้วก็เลือกคัดที่ดีที่สุดมาใส่ในหนังเรื่องนี้ ส่วนหนังทั้งหมดเนี่ย ใช้เวลาถ่ายทำเพียงแค่ แปด วันเท่านั้น จริงๆนะครับ หนังทั้งเรื่องใช้เวลาแค่ แปด วัน ลงทุนเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ ทำรายได้รวมทั่วโลก ตอนแรกๆก็ฮิตเฉพาะในญี่ปุ่น แล้วทีนี้ใครต่อใครได้ดูก็เอาไปขยายต่อจนในที่สุดก็ได้ฉายทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทย ทำรายได้รวมทั่วโลกไป ยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐครับ หมื่นแสนล้าน สิบล้าน ทำกำไรไปถึงกี่เท่า กี่เท่าตัว สี่ เอ่อ หนึ่งพัน เท่าตัว ใช่ไหมพี่โอ คิดเลขไม่ทัน หนึ่งพัน หรือ หนึ่งหมื่น เท่าตัวนี่แหละ เพราะเรื่องนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ลงทุนแค่ สองหมื่นห้าพัน ก็คืออาจจะมีโปรเจกต์ โปรเจกต์นี้มีเงินทุนแค่นี้ เพราะ เรื่องนี้จริงๆแล้วคือเวิร์กช็อป อบรมการแสดงและการกำกับภาพยนตร์ในการสัมมนาของสถาบันญี่ปุ่น ครั้งหนึ่ง สถาบันหนึ่ง คนที่เข้าร่วมทั้งหลายเนี่ยล้วนจ่ายตังมาเพื่อมีส่วนร่วมในโครงการนี้ ไม่ว่าจะเป็นทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง จ่ายตังมานะครับ และไอ้ส่วนที่เขาจ่ายตังเพื่อที่จะมาแสดงนี้ไม่ไม่ได้นับในกองทุน สองหมื่นห้าพัน นี้นะ ทุกคนไม่ได้รับค่าตัว แต่ตอนนี้อาจจะได้รับส่วนแบ่งแล้วจาก ยี่สิบห้า ล้านเหรียญที่ได้ทั่วโลกนี่แหละ ก็ ถึงจะไม่ได้แต่ก็เป็นโปรไฟล์ของแต่ละคนและสร้าง รากฐานให้ชีวิต คือ สามารถอ้างกับ สังคมได้ว่าฉันเคยมีส่วนร่วมใน One Cut of the Dead มาแล้ว เอาไปต่อยอดงานอื่นได้สบายๆนะครับ ก่อนที่ จะเอาเรื่องนี้มาฉายรอบสองในประเทศไทยเนี่ยเขามีโฆษณาเรื่องใหม่ของผู้กำกับคนเดียวกันนี้แล้ว แล้วก็จะฉายในเดือนต่อไป ก็คงจะเอาเรื่องนี้มากระตุ้นชิมลางก่อน ครั้งนี้พี่โอเชื่อว่าน้องๆไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ ก็ขอให้ไปชมกันในโรงภาพยนตร์ เป็นหนังที่สนุกจริงๆ ก็ อ่าสปอยเท่านี้พอหรือยัง เล่าเรื่องย่อก็ไม่มีอะไรก็คือในเรื่องเล็กนะครับ ก็กองถ่ายซอมบี้เจอซอมบี้จริง และในกองถ่ายซอมบี้เนี่ยก็จะมีดาราที่ไม่ค่อยจะ ถูกกับคนอื่นสักเท่าไหร่ เป็นดาราที่ผู้กำกับอาจจะไม่ชอบ คือเอ่อมันเป็นครอบครัว เป็นอุตสาหกรรมครอบครัวเนี่ย เมียหามาหรือ อะไรยังไงนี่แหละ พี่โอก็ ไม่สามารถที่จะเล่าตรงนี้ให้มันสนุกได้ คือไม่เล่าดีกว่า พี่โอคิดว่าอยากให้ทุกคนดูหนังเรื่องนี้ด้วยความสนุกด้วยตัวเอง คือจะบอกแค่ ว่า อธิบายว่าอย่าลุกเดินก่อนที่ หนังเรื่องนี้มันจะจบทั้งเรื่องนะครับ สามสิบเจ็ด นาทีแรกเนี่ยบางคนดูไม่สนุก แต่บางคนที่ชอบหนังซอมบี้ก็จะดูสนุก บางคนที่ชอบดูหนังตลกรอตอนหลัง แต่ดูตอนหลังโดยที่ไม่ดูตอนแรกไม่ได้ เรื่องนี้พี่โอก็ เอามาบอกเพื่อที่จะให้ดูหนังเรื่องนี้สนุกขึ้น หลายๆคนเห็นว่าโปสเตอร์ดูทุนต่ำก็จริงหนังเรื่องนี้เป็นหนังทุนต่ำจริง แต่เป็นหนังที่ดีมาก พี่โอให้เรื่องนี้ สิบ เต็ม ประชาชนประมาณหมื่นคนให้เรื่องนี้เฉลี่ย เจ็ดจุดเจ็ด นั่นก็เป็นเพราะมีคนบางกลุ่มดูแค่ครึ่งเรื่อง แล้วก็มากดคะแนน เพราะครึ่งเรื่องแรกเนี่ยมันเป็นซอมบี้ทุนต่ำที่ไม่น่าสนใจจริงๆ บอกไว้บอกได้เลยครับ มันอาจจะดูไม่สนุก ไม่ใช่แค่ครึ่งเรื่องคือ สามสิบเจ็ด นาทีเท่านั้น แต่หลังจาก สามสิบเจ็ด นาทีแล้วก็กล่าวถึงว่า ทำไมเขาถึงต้องทำตรงนี้ และ สามสิบเจ็ด นาทีสุดท้ายก็คือหนังซ้อนหนังจริงๆว่า เบื้องหลังของการได้ สามสิบเจ็ด นาทีนี้มันเป็นมันมายังไง แต่ตรงนี้ไม่ใช่ One Cut แล้วนะ ก็ขอให้ดู One Cut of the Dead One Cut ซอมบี้งับงับด้วยความสนุกนะครับ พี่โอดูแล้วสนุกมากและหนังเรื่องนี้เป็นหนังในดวงใจของพี่โอไปแล้วด้วย นักวิจารณ์ให้เรื่องนี้ แปดสิบ กว่าเต็มร้อยนะครับ แสดงว่านักวิจารณ์ก็มีความเห็นเดียวกับพี่โอ และคนดูที่ให้สิบเต็มก็มีเยอะมาก โดยเฉพาะน้องที่เรียน เรื่องการแสดงและเรียนเรื่องการทำภาพยนตร์ เรียนเรื่องงานต่างๆใน กองถ่ายภาพยนตร์นี่แหละ จะชอบเรื่องนี้มาก ส่วนคนดูทั่วๆไป พี่โอก็เชื่อว่าต้องชอบเรื่องนี้ในระดับหนึ่ง พี่โอ ตอนนี้ถือเป็นคนนอกวงการ แต่พี่โอก็เป็นคนสนใจการแสดงเป็นคนชอบดูหนัง พี่โอก็เลย อินกับเรื่องนี้ได้ แล้วก็ให้เรื่องนี้ได้เต็มที่ เราจะรู้สึกสนุกมากครับ บอกเลยว่าขำขี้แตก ไอ้น่ากลัวนี่มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอก แต่ แต่ แต่รับรองว่าฮาทั้งเรื่องหลังจาก สามสิบเจ็ด นาทีแรกไป แล้วก็เอ่อหลังจากช่วงที่อธิบายความว่าจะต้องทำเรื่องนี้ยังไงยังไง ไอ้ช่วงเบื้องหลังนี่แหละสุดๆครับ ก็ปอดแต่เพียงเท่านี้ แล้วมันไม่ใช่ขำอย่างเดียวนะ มันสุดท้ายมันอบอุ่นซึ้งใจประทับใจมาก แล้วก็ยกนิ้วให้กับทุกคนในกองถ่ายที่มีส่วนร่วมของหนังเรื่องนี้ พี่โออดใจรอหนังเรื่องต่อไปของผู้กำกับคนนี้ไม่ไหวเลยจริงๆครับ แต่ก็รับรองว่าดูแน่นอน อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องของสะสมเรื่องสนุกกับภาษาไทยนะครับ ก็มาเป็นเพื่อนเฟซกัน หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ด้วยคำสุภาพได้ และ ติดตามกันในเพจด้วยนะครับ youtube dot com slash OKnitithep facebook dot com slash OKnitithep at facepio ได้นะครับ เพื่อนเฟซน้อยกว่าคนติดตาม YouTube อีก facebook dot com slash nitithep ok ครับ ชอบใจก็กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไลค์วิวแชร์ไม่มีเก้าอี้ล้อหมุน และพบกันในไลฟ์ประมาณเดือนละ สองครั้งก็ได้ หรือถ้ายังไม่เจอ ไปเจอไลฟ์ใน Facebook ก็มีนะครับ ถ้ายังไม่เจอไลฟ์ใหม่ ยังไม่เจอคลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆซ้ำกี่รอบก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอให้ดูหนังด้วยความสนุกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท ตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร